สวัสดีครับ วิวของพัทยานะฮะ มองไปตรงๆเนี่ยเห็นเซ็นทรัลพัทยาเห็นฮิลตัน มีเรือวิ่งอยู่บ้างนะ ทีนี้ เนื่องจากว่าเป็นตอนเช้าบรรยากาศก็ยัง ยังเงียบๆอ่ะพัทยาจะคึกคักตอนกลางคืนใช่ไหมครับ ให้ดู แผนดูไปทางซ้ายนะ สวยงามเหมือนกัน ที่สำคัญพัทยามีจุดขายคือไม่ไกลจากกรุงเทพนะ ทำให้ สามารถเดินทางมาได้ง่ายมากนะ และมีความหลากหลาย ผมว่ามาพัทยา หากชอบทะเลนะครับ ไม่ว่าจะในรูปแบบไหนเนี่ย พัทยาเป็น ตัวเลือกที่ดีมากๆ ให้แผนดูทางขวามือ ก็มีตึกสูงตึกไม่สูงมาก สลับกันไป สำหรับพัทยา เป็นเมืองที่ มีความ คึกคัก เมื่อคืนไปทานอาหาร ราคาไม่แพงนะ เพราะว่าเป็นร้านแบบ ที่อยู่มานานมาก ดังนั้น อาหาร ราคา ราคาใช้ได้อาหารอร่อยนะ บรรยากาศ แบบ บ้านๆนะอร่อยดี นะ มีความหลากหลายครับพัทยา เราไม่จำเป็นต้องจ่ายแพงๆ ทุกครั้งก็ได้ นี่คือบรรยากาศพัทยาตอนเช้า